เจ้าเป็นใครอ่ะ เจ้ากล้าดียังไงถึงได้มาปลอมตัวเป็นข้านะฮะ ที่แท้ข้าหน้าตาเช่นนี้เองเหรอ ร่างจริงของข้าดับสลายเลยอยากขอยืมร่างของเจ้าสักหน่อย ได้ หากได้แต่งงานกับราชาแพทย์ แล้วข้าจะยอมมอบร่างนี้ให้กับเจ้าฮะจริงเหรอ แปะมือสัญญาคำไหนคำนั้น แค่เข้าใกล้เขาก็มีพลังยามากมาย ถ้าข้าได้กินเขา
ขอถามหน่อยเหตุใดรู้เรื่องพิษ
แค่ดมดูก็รู้แล้ว ท่านราชาแพทย์แต่งงานกับข้าเร็ว
ข้าเป็นแพทย์ประจำตัวของเจ้า หากราชาแพทย์สัมผัสกับสตรีก็จะจาม
เจียงชิงยุ่นรู้เรื่องแพทย์ไหม
เฮ้ยพอทีเถอะ คุณหนูใหญ่ท่านนี้ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยสักนิด
ท่านราชาแพทย์ช่างเป็นพลังยาที่หอมกรุ่นนะ
ปกติเวลาเข้าใกล้หญิงสาวเจ้าจะจามนี่ เหตุใดเมื่อครู่เจ้าจึงไม่เป็นอะไร
ก่อนหน้าเวลาพบนางข้าจะจามเป็นครั้งเป็นคราวแต่เมื่อครู่ข้าอยู่ใกล้นางมากแต่กลับไม่จามเลยแม้แต่น้อยปล่อยเลยนะ
ท่านราชาแพทย์ก็อยู่ตรงหน้าของข้า หล่อทั้งหน้าตาและรูปร่าง ชายหนุ่มรูปงาม
คุณหนูเจียงยังไม่สมหวังสิ่งใดข้าช่วยสมหวังได้นะขอรับ
เช่นนั้นก็แต่งงานกับข้าสิ ท่านราชาแพทย์ถ้าเลิกยั่วยวนข้าสักทีได้ไหม ข้าจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ข้าก็คิดว่ามีแค่ข้าที่ทนไม่ไหวซะอีก